สวัสดีครับผม Ghost King และนี่คือเกมสยองขวัญ Eyes นะครับ ตอนนี้มีบทที่ 4 มาใหม่นะครับ เป็นเนื้อหาที่มาในช่วงของเทศกาลฮาโลวีนนะครับ บทที่ 4 ผีแม่มด แห่งคฤหาสน์ต้องคำสาปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับ ผมเลือกความยากที่ระดับปานกลางนะครับ เครื่องมือพิธีกรรมจะปล่อยคำสาปถ้าคุณไปแตะต้องมัน เลือกว่าจะหลบหรือทำลายมันซะ ลุย อ้าว เริ่มเกมมา อยู่ในห้องแรกนะครับที่ ในตอนที่1เนาะที่ผมเล่นนะครับ ในชื่อบท กระสือ ผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ร้างนะครับ ห้องเดียวกันเลยสตาร์ทห้องเดียวกันเลย เหมือนเดิมเก็บถุงเงิน20ถุง ตอนนี้ได้ไปแล้ว2ตามระเบียบ ไม่ต้องพูดเยอะฮะเราจำแผนที่ได้ เฮ้ยอะไร เดี๋ยว ในสคริปต์บอกว่า ถ้าเราไปแตะต้องมันนะ มันจะ ปล่อยคำสาปใช่ไหมใช่ไหมผมจำไม่ได้เมื่อกี้ผมอ่านอยู่นะฮะ ปล่อยคำสาปหรือทำลายมันซะ ไม่ได้กินหรอกนะครับ สะดุ้งไปแล้วสำหรับรอบที่แล้วนะ ก็เดิมๆ เหมือนเดิม ตัวเลขมาอีกแล้ว ไม่รู้มาทำไม แล้วเราต้องทำอะไรมันเนี่ย เดี๋ยว มันมีเสียงด้วยนะ เลื่อยนี่อาจจะมีประโยชน์ เนี่ยมันให้ทำอะไรเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกัน เอา ไอ้ยะ โดนแล้ว ช่องของมัน นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วหน้าห้องเรา ดูมันจะเข้ามาได้ไหม ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นมาก่อนนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันสำหรับบทนี้ ไปแล้วมั้ง โอ้เข้าใจแล้ว <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะ เราเคยหลอนไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ย ดูสิไปยัง โอเคมันลงไปชั้นล่างแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปทำลายมันเลย แกะนี่เห็นไหม กดให้โดนตอนมันเบี่ยงไปสีเขียวฮะแค่นั้นเอง ปะโถเอ้ยทางออกเหมือนเดิม เข้าห้องนี้ นึกว่าจะยากปะโถ สะดุ้งมาแล้วสะดุ้งมากับกระสือแล้วแม่มดแค่นี้เดิน ต้มเตี้ยมนะแก่แล้ว ไม่เท่าไหร่ ไปไหนชั้นล่างก่อนแล้ว ไอ้ยะ เนี่ยวิ่งต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเองเราเดินหนียังทันเลย โอ้โถเอ้ย แค่นี้เอง เอ้ามันมาจากไหน เฮ้ยข้างล่าง แล้วมันไม่ไปไหนเลยมัน ไปที่อื่นบ้างสิ ฉันจะลงไปข้างล่าง ดูกัน โอเคขึ้นไปชั้นบนใช่ไหมลงชั้น ขึ้นมันขึ้นบนเราลงล่างแค่นั้นเอง เนี่ยเจออีกแล้วมาดวลกัน ไอ้ยะโดนแล้วหนี โดนอีกแล้ว โอ้ยเซเลย อ๋อมันเป็นคำสาปนะมันทำให้เราเซ น่าจะแค่นี้แหละนะ แค่นี้เอง ไปยัง ว้าอยู่หน้าห้องเรา เนี่ยมันวิ่งไปเนี่ยเมื่อกี้ ดูมันก่อน ไหนไหน นี่ไไปยัง ไปแล้วมั้ง ไม่เท่าไหร่โธ่ เฮ้ยอันนี้เห็นแบบ11ถุง นี่มา นี่เองโอ้โธ่ ไอ้ยะโดนแล้ว แค่นี้เอง เดี๋ยวดูก่อนมาจากไหน วิ่ง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวหาที่หลบก่อน มันตามเรามา อ๋อจริงๆเราวิ่งหลบมันก็ได้นะ ไอตัวไอ หุ่นไลกาพิธีกรรมอะไรมันนะ วิ่งหนีมันก็ได้เสียเวลานะครับ อยู่ไหนเนี่ยหน้าห้องเรา ไอ้ยะ หรือเราจะขึ้นไปชั้นบนดี รู้สึกเหมือนมันจะชอบอยู่แต่ชั้นล่าง เนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมาจากไหนวะ เนี่ยเดินมาเอ้า เดินมันยังไม่ทันเราเลย ต้วมเตี้ยมมาก เราก็วิ่งอ้อมมันเดินอ้อมมันอยู่นี่แหละนะ ไอ้ยะ ไอ้ยะวิ่งไม่ได้ เสียเวลารู้ไหมเนี่ย ขึ้นไปชั้นบนหน่อยโถเอ้ย พลาดถุงเงินไปตั้งเยอะ มัววิ่งหนีไอ้ ยายเฒ่ากระสือไอ้ไม่ใช่กระสืออะไรนะ แม่มด12ถุงเนี่ยเราหลบมันก็ได้จริงๆเอ้าหลบไม่ได้ ไอ้ยะเซไม่เป็นไร มันไม่ได้อยู่ข้างล่างหรอก เนี่ยเสียงมาเยอะ ไปทางนี้แล้วกัน วิ่งกลับทางเดิมแล้วกัน เนี่ยก็อยู่ชั้น เนี่ยอยู่ชั้นบนนี่ เสียงเรามาอยู่ใกล้จังเลย มันจะลงมาไหม พอแล้วมั้งเราน่าจะขึ้นไปข้างบนได้แล้ว มันก็ไม่มีอะไรนะข้างล่างนะครับ มันมีแค่นี้แหละ มันมี ห้องเป็น กรงสีแดงเนาะ แต่ผมไม่มีกุญแจ ยังไม่ได้กุญแจก็เลยเดี๋ยวเช็คก่อน เอ้า มันอยู่ชั้นบนนี่ ถ้าเราขึ้นไปก็จะเอมันสิ อ๋อ มันขึ้นไปชั้นบนสุดละ โอเค เราก็รีบขึ้นไป อ๋อ แล้วมันมาหวานเต็มเลยเนี่ย โอเค รอดปลอดภัย เราจะขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปก็จ้าเอมันดิ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่ง ไอ้ยะ ไอ้ยะเขาให้ อ๋อ มันเป็นกับดักชิ้นดีเนาะ เรา ต้องรีบแก้ให้ได้ก่อนที่มันจะมาถึงตัวเนาะ มันไม่ได้หยุดนะครับ มา เรารีบเลย นี่มันไม่ให้หลบ นี่ เมาไป นิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร รีบหาถุงเงินรีบไปดีกว่า จำได้มันพิมพ์ตาให้เราไม่รู้ พิมพ์ดิ นี่ไง เฮ้ย โดนอีกแล้ว เฮ้ย ความรู้สึกเหมือน เหมือนหลานขโมยเงินยายแล้ว ยายไล่ตีนะ ยายเอาไม้กวาดไล่หวดอะไรประมาณนี้ <laughs> มันไม่ได้แบบ รู้สึกอารมณ์แบบผีนะ อุ้ย เว้ย จากหยังกระโดด เออลงไป เออลงไปข้างล่างนู่น โอ้โถเอ้ย นี่มันไม่ให้หลบ โอเค กระจอกมากเลย กระจอกมากเลย ทำได้เป็น ก็ไม่ได้ทำได้ทุกครั้ง <laughs> นี่พอทำได้หน่อยนะบอกกระจอก ที่แก้ไม่ได้แล้วบ่น โอ้ ตาย เรานี่แหละ หือ เสียงยังนะ เสียงยังวะ ว้ายว้าย ว้าย ว้ายโดนอีกแล้ว เปี้ยเขาให้ โอ้ย โอ้ย ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเราหนีมันแล้ว นี่ไงกุญแจเปิดห้องใต้ดิน ตรงที่ว่าเราหนีมันแล้วมันไปติดอันเนี้ยนะครับ ไปติดอันเนี้ยแล้วมันถอยไม่ได้ ไม่รีบหรอกนะ เก็บไปเรื่อยๆ เอ้า ได้ครบแล้วนี่ เราไปออกเลยแล้วกัน มันไม่มีอะไรมากมาย เนี่ย ถุงเงินเราก็ได้ครบแล้ว ตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ แล้วเราก็ใช้เลื่อยตรงนี้ เลื่อย เข้าไป จุดวับ อันนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นมันจะมีสังเกตมันจะมีรูปภาพอยู่4รูปเนาะ ตรงชั้นนี้นี่แหละนะครับ ชั้น3เนี่ย อันนี้เอาไปแก้ในรหัสตามเนี้ยนะ เป็นเด็กผู้หญิง แล้วก็เป็นน้องเนาะ พ่อแล้วก็แม่นะครับ มันจะเป็นห้องลับเนี่ย ผม แอบไปเล่นมาแล้วสำหรับด่านอะไรนะ ด่านผีกระสือ ผมเล่นอยู่หลายรอบอยู่นะครับ เพื่อเอาคะแนนในปลดล็อกด่านพวกนี้นะครับ ส่วนในห้องสีแดงก็ไม่มีอะไร ก็เป็น ยังไงนะ ห้องที่ได้กุญแจมาเมื่อกี้เนาะ แค่เข้าไปเอาเงินเฉยๆ เงินเยอะเฉยๆนะครับ มาสิ มาสิ เอ้ย อย่าไปไม่ทัน หลบก่อน ทางออกอยู่ข้างหน้านี่เองเนาะ จะรีบมาทำไมเนี่ย ออกไปจ้าเอก็เสียเวลาอีก ดูโฆษณานะครับ ไม่ใช่อะไรเวลาเราโดนมันจ้าเอแล้วเราต้องดูโฆษณาเสียเวลา ออกเลยแล้วกันจบนะครับ ขอจบเลย โอเค ใช้เวลาไป 17 นาทีถือว่านานมากนะครับ เนี่ยหนีไอ้ ยายแก่แม่มดเนี่ยนะครับ นานมากเลยนะครับ มัน ตามเราทุกที่เลยนะ ตามเราเจอตลอดเลยนะครับ ไม่เหมือนผีกระสือนานๆมาทีร้อนมากนะสำหรับผีกระสือนะครับ อันนี้เหมือนหนียายนะครับ ขโมยเงินยายแล้วยายจับได้ไล่ไม้กวาดไล่ตี <laughs> ก็จบไปสำหรับบทเสริมนะครับ บทที่4ผีแม่มดเนาะ ความรู้สึกผมนะครับ มันไม่ได้หลอน มากมายนะครับ ไม่รู้ว่า ผมเล่นเยอะแล้วมันชินหรือเปล่านะครับ แต่ว่าความรู้สึกก็คือหลอนสุดๆก็คือผีกระสือนะสำหรับบทแรกนะครับ อันนั้นหลอนจริงนะครับ ขนลุกเลยเล่นไปขนลุกไปนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับ สำหรับคนที่ชอบเกมแนวสยองขวัญลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ ชื่อเกมว่า Eyes นะครับ และคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ